สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ด ค่ะ กลายเป็นดราม่าที่ดูเหมือนจะยาวข้ามปีไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของนักร้องสาวสุดสวยจากเวที The Voice ที่เพิ่งจะผ่านพ้นเรื่องดราม่าไปได้ไม่นานคุณเบียร์ The Voice นั่นเอง รอบนี้คุณเบียร์มากับดราม่าครั้งใหม่ค่ะ ที่เธอเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปมีความสัมพันธ์เกินเลยกับแฟนของคนอื่น จากนั้นก็ตามด้วยการชี้แจงออกมาจากฝั่งต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยเราเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ปลายปีนี้เรามีอะไรให้เผือกกันบ้างก็ไปฟังทั้งหมดใน Hashtag เบียร์ The Voice ค่ะ จุดเริ่มต้นเรื่องราวมันเป็นยังไง วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ เพจเมาส์มอยดาราเพจหนึ่งนะคะ เขาได้โพสต์ว่านักร้องสาวอดีต The Voice วงในเมาส์ฉ่ำเขาจัดปาร์ตี้คริสต์มาสที่เพิ่งผ่านมากันแค่วันเดียว ก็จัดกันแค่ในวงคนสนิทสิบกว่าคน ก็ถ่ายก็กินกันปกติหลังจากนั้นผู้หญิงเขาก็หลับ ส่วนผู้ชายกับอดีต The Voice สาวมีอะไรกันในห้องทั้งๆที่ผู้หญิงก็อยู่ ข้าบอกเลยว่าโคตรเลวเองรอเลย หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ คนก็คาดเดากันไปต่างๆมานาว่านักร้องสาว The Voice ที่ว่าเนี่ยคือใคร แน่นอนว่าสาวเบียร์ที่ตกเป็นดราม่าประจำเนี่ยก็ไม่พ้นที่จะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกมองว่าเป็นนักร้องสาวในข่าวนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันว่าเป็นคุณเบียร์นะ จริงๆตอนนั้นในเน็ตเขาบอกว่าที่เขารู้กันว่าเป็นคุณเบียร์เนี่ยเพราะว่าเพื่อนของฝ่ายหญิงออกมาโพสต์สตอรี่ด่าคุณเบียร์กันฉ่ำมาก แต่หลังจากที่เราไปทำการค้นหาไอ้สตอรี่พวกนั้นเราก็ไม่เจอนะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปเขารู้ได้ไงว่าเป็นคุณเบียร์ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะคุณเบียร์ได้ออกมาโพสต์ในเพจของตัวเองนะคะว่าเบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่เป็นข่าวออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะ กล้องวงจรปิดที่ว่าก็คือติดอยู่ในโซนที่ที่ควรจะอยู่ แล้วก็มีให้เห็นอยู่ตลอดว่าทำอะไรมั่งตลอดจนกลับบ้านตามนี้จริงๆค่ะ แต่หลังจากที่คุณเบียร์โพสต์โพสต์นี้ไปได้ไม่นานนะคะ ก็มีผู้ใช้ Twitter ที่ชื่อว่าแอนได้โพสต์แชทการสนทนาระหว่างตัวเองกับสาวปริศนาท่านหนึ่งนะคะสาวปริศนาบอกว่าพี่แอนเป็นยังไงบ้างทำงานไหวไหมสู้ๆนะ คุณแอนตอบกลับไปว่าเดี๋ยวตามไปตอนเย็นทีเดียว สาวปริศนาบอกว่าโอเคค่ะ คุณแอนถามต่อว่าแล้วถามหน่อยแล้วปอโอเคหรอที่ไม่คุยไม่งอแงหรอ สาวปริศนาบอกว่าเขาไม่กล้างอแงหรอกพี่แอนเขาเกรงใจหนู คุณแอนตอบกลับไปว่าแต่เมื่อคืนคงเมาล่ะ เหมือนตอนที่คุยกันก็ไม่ได้รู้สึกผิดที่ทำนะ สาวปริศนาบอกว่าที่ผ่านมาหนูไม่เคยนอนด้วยกันเลยนะ คุณแอนตอบว่าขอบคุณนะ สาวปริศนาบอกว่าพี่แอนหนูเสียใจ คุณแอนบอกว่าพี่กำลังพยายามปรับตัวเข้าหากันใหม่ ช่วยห่างๆเขาเพื่อพี่หน่อยนะ แล้วก็ส่งอีโมจิยกมือไหว้พร้อมกับหน้าร้องไห้นะคะ สาวปริศนาก็บอกว่าหนูจะไม่ยุ่งเลย หนูขอโทษพี่แอน คุณแอนก็บอกว่าพี่ไม่โกรธพูดจริงๆนะ สาวปริศนาบอกว่าหนูไม่เคยรู้สึกอะไรเลย หนูเอาใจช่วยพี่ๆทั้งคู่ จากนี้หนูจะอยู่ไกลๆ อย่างที่พี่แอนบอก พี่ไม่ได้โกรธหรอก คุณแอนตอบกลับมาว่าถ้าหนูเชื่อในพระเจ้าความรักดีๆมันจะเข้ามาหาหนูในแบบที่ถูกต้องเอง ตัวพี่ก็งงเหมือนกันพี่ไม่โกรธเลยเหมือนที่พระเจ้าให้อภัยพวกเราคนบาปอะสาวปริศนาบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อทำอะไรแบบนั้นตั้งแต่แรกหรอกพี่แอนแต่หนูคิดว่าเขาก็คงเหงาจริงๆคุณแอนตอบว่าน่าจะเหงาแหละเพราะพี่ก็ทำงานตลอดไม่มีเวลาให้เลยสาวปริศนาบอกว่าแต่เขาก็ยังทนุถนอมพี่ได้ดีมากๆเลยแหละคุณแอนบอกว่าก็ใช่พี่เลยบอกเขาว่าเออพี่รู้แล้วว่าพี่รักเขาถ้าเป็นคนอื่นพี่คงโกรธไม่ทนแล้วแต่อันนี้แบบเรารักและเราก็ผิดก็เลยอยากทำให้มันดีขึ้นในแชทก็ประมาณนี้ค่ะแต่หลังจากที่แชทนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอ่ะคนก็ตามไปด่าคุณเบียร์ฉ่ำเลยเพราะในแชทมันค่อนข้างชัดเจนว่าสาวปริศนาเนี่ยดูเหมือนจะไปยุ่งกับแฟนของชาวบ้านจริงๆไอ้ข้อความที่บอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกหนูคิดว่าเขาก็คงเหงาจริงๆคืออะไรเขาที่ว่านั่นคือแฟนคนอื่นปะและตอนนั้นหลายๆคนก็ปักใจเชื่อไปแล้วว่าสาวปริศนาในแชทเนี่ยก็คือคุณเบียร์นะคะหลังจากที่โดนด่าอยู่ไม่นานค่ะคุณเบียร์ก็ได้มีการปล่อยคลิปออกมาในเพจตัวเองนะคะเป็นคลิปที่คุณเบียร์บอกว่าเรื่องมันก็รู้กันอยู่สามคนแต่ทำไมพี่แอนเอาแชทไปโพสต์ปิดชื่อคนอื่นเปิดแต่ชื่อตัวเองสุดท้ายมีอะไรทำไมไม่โทรมาคุยกันทุกๆคนก็ด่าแต่เบียร์ไม่แฟร์เลยเบียร์โทรหาพี่แอนให้ทุกคนเห็นไปเลยเบียร์โทรหาไปต้องหลายรอบเขาก็ไม่รับสายเขารู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องจริงมันไม่ได้เป็นอย่างในข่าวถามหน่อยว่าเขาไม่คิดจะออกมาแก้ข่าวอะไรให้เบียร์บ้างเลยเหรอไม่ออกมาแก้ยังไม่พอยังเอาแชทที่ตัวเองอยากให้คนอื่นเห็นไปโพสต์ทำไมต้องทำให้คนอื่นเข้าใจแบบในข่าวทำไมไม่ออกมาแก้ข่าวไหนพี่ว่าพี่มาพูดความจริงเรามาพูดความจริงกันถ้าอยากให้แรงก็จะแรงให้สุดหลังจากคลิปนี้ออกไปคุณเบียร์ก็โดนด่าหนักกว่าเดิมอีกค่ะคือชาวเน็ตมองว่าอ่ะสรุปเรื่องนี้ก็คือคุณเบียร์ The Voice จริงๆแล้วคุณเบียร์ก็ไม่ได้ออกมายอมรับหรือปฏิเสธในสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจจากแชทอะมันดูร้ายแรงมันดูรุนแรงอยู่นะทำไมผู้หญิงคนนึงจะต้องมานั่งขอร้องให้คุณเบียร์ออกห่างจากแฟนตัวเองทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณเบียร์ก็ไม่ควรจะไปอยู่ใกล้แฟนคนอื่นตั้งแต่แรกหรือเปล่าถ้าไม่ได้ทำก็แค่พูดตรงๆว่าไม่ได้ทำทำไมต้องโกรธที่โทรหาเขาแล้วเขาไม่รับทำไมต้องไปบังคับให้ฝ่ายหญิงออกมาแก้ข่าวให้ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยเรื่องมันเกิดจากฝ่ายชายกับตัวคุณเบียร์สองคนไม่ใช่หรอสิ่งที่คนอยากรู้คือคุณไปยุ่งกับแฟนคนอื่นจริงไหมถ้าคุณไม่ได้ยุ่งก็แค่ตอบว่าไม่ได้ยุ่งค่ะทุกอย่างก็จบทำไมจะต้องโทรไปคาดคั้นฝ่ายหญิงด้วยคุณเบียร์บอกว่าในห้องนั้นมีกล้องวงจรปิดถ้ามีจริงๆทำไมไม่เอาคลิปออกมาเปิดเผยเลยล่ะว่าทั้งหมดมันไม่ได้มีอะไรหลังจากลงคลิปนี้ไปนะคะทางคุณแอนคู่กรณีก็ได้มีการมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะว่าเบียร์พี่ประชุมงานอยู่นะคะคุณเบียร์ก็ตอบกลับไปว่าพี่สะดวกคุยกี่โมงคะเบียร์จะได้โทรไปพี่กลัวอะไรด้านคุณแอนค่ะหลังจากที่คุณเบียร์โพสต์คลิปเนี่ยคุณแอนก็ได้มีการโพสต์รูปกล้องวงจรปิดออกมานะคะชาวเน็ตก็เลยรู้สึกว่าแบบหืมว้าวซ่ามากหลังจากตามเผือกกันมานานไม่ได้นอนกันมาเป็นคืนในที่สุดเราก็จะได้รู้แล้วว่าคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีคลิปจากกล้องวงจรปิดไหนถูกปล่อยออกมานะคะชาวเน็ตก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยถ้าฝั่งไหนมีคลิปจริงๆก็โยนกันมาใส่กันได้แล้วจะได้ไม่ต้องเถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้จะกักกันไปทำไมจากนั้นวันที่สามสิบเอ็ดหรือว่าวันนี้ค่ะคุณแอนได้ออกมาโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดในทวิตนะคะใจความโดยสรุปคือแอนกับแฟนยังคงคบกันปกติไม่ได้ห่างกันอาศัยอยู่ที่เดียวกันในคอนโดความสัมพันธ์ไม่ได้หยุดชะงักมีปัญหาบ้างเหมือนคู่รักปกติครั้งแรกที่น้องมาที่คอนโดคือเดือนตุลาเพื่อมาจัดงานวันเกิดให้ตัวเองและเพื่อนๆในกลุ่มที่เกิดเดือนใกล้ๆกัน ตอนนั้นไม่ทราบและไม่มีสัญญาณว่าฝ่ายชายและน้องมีความรู้สึกดีต่อกันเพราะไว้ใจและไม่คิดอะไรประกอบกับการเจอกันแต่ละครั้งเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆยกเว้นปาร์ตี้ล่าสุดที่ผ่านมาไม่ทราบว่าฝ่ายชายบอกน้องว่าอะไรแต่จริงๆตนกับฝ่ายชายไม่เคยเลิกกันสักครั้งวันที่เกิดเหตุตนขอตัวไปนอนก่อนเพราะอีกวันทำงานเช้าแต่ก็นอนหลับไม่สนิทได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานทยอยกันกลับแต่ยังได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงของน้องอยู่ตอนตีสี่ห้าสิบแปดเลยตัดสินใจลุกออกไปดูภาพที่เห็นคือน้องนั่งอยู่บนเก้าอี้และฝ่ายชายยืนในลักษณะโน้มตัวเข้าหาน้องซึ่งมั่นใจว่าเป็นลักษณะที่ไม่ใช่คนปกตินั่งคุยกันเราเลยเรียกฝ่ายชายเข้าห้องนอนเพื่อขอคุยและขอให้น้องกลับแต่น้องไม่ยอมกลับเราเข้ามาคุยกับฝ่ายชายในห้องนอนสองคนฝ่ายชายบอกว่าหมดรักเรานานแล้วแต่ไม่อยากบอกเลิกเพราะไม่อยากให้คริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสที่โหดร้ายสำหรับเราเราขอให้เขาไปนอนก่อนและอยากคุยกับเขาใหม่ตอนมีสติมากกว่าเพราะฝ่ายชายดื่มค่อนข้างเยอะจากนั้นได้ไปคุยกับน้องน้องขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นเราไม่ได้หัวร้อนเราไม่ได้ทำให้เป็นข่าวในแชทน้องขอโทษเราส่วนเราตั้งใจจะปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเราเลยขอร้องให้น้องเว้นระยะห่างออกไปหลังจากนั้นมีการโทรคุยกันเราได้สัญญากับน้องว่าเราจะไม่บอกใครแต่ถ้ามีเรื่องการเลิกกันเราจะพูดความจริงข่าวที่ออกมาไม่ทราบว่าหลุดออกมาจากไหนแต่รู้สึกว่ารุนแรงเกินจริงไปบางส่วนเหมือนกันต่อมาน้องออกมาปฏิเสธเราเลยโดนโจมตีที่ออกมาโพสต์แชทเพื่อปกป้องตัวเองเพราะมีคนหาว่าเราโกหกเรากุเรื่องส่วนกล้องจากภาพวงจรปิดไม่ได้อยู่ที่เราเราไม่มีสิทธิ์เข้าถึงแต่มั่นใจว่าถ้ามีคลิปก็จะไม่ผิดไปจากที่เราโพสต์ข้างบนอย่างแน่นอนหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะกระแสมันก็ค่อนข้างจะตีกลับไปฝั่งคุณแอนแทนนะก็คือชาวเน็ตมองว่าจริงๆความผิดมันน่าจะเป็นความผิดของฝ่ายชายมากกว่าที่ไปเล่นกับคุณเบียร์เองสิ่งที่คุณแอนเห็นก็เห็นอยู่แล้วว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันแน่นอนชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนที่มีข่าวคุณเบียร์โดนโจมตีหนักมากๆว่าไปมีอะไรกับแฟนคนอื่นทำไมคุณแอนถึงไม่ออกมาพูดสักคำอะว่าเออเรื่องมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นและการลงแชทโดยไม่อธิบายอะไรมันก็เหมือนการสุมไฟให้กับเรื่องนี้มากขึ้นไหมมันเหมือนจงใจเอาคุณเบียร์ไปแขวนอันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนคุณแอนจงใจให้ชาวเน็ตไปถล่มผู้หญิงที่มาวอลแวร์กับผู้ชายของตัวเองอะสรุปก็คือชาวเน็ตมองว่าคุณแอนไม่คิดจะโทษคนของตัวเองแต่เลือกที่จะเอาคุณเบียร์มาแขวนมากกว่าทั้งที่จริงๆภาพที่ตัวเองเห็นมันก็ยังไม่มีอะไรสักหน่อยและจริงๆคุณเบียร์ก็อาจจะแค่นั่งเฉยๆฝ่ายชายเป็นฝ่ายเริ่มทุกอย่างก่อนก็ได้แต่คุณน่ะเลือกที่จะเอาแชทมาลงเพื่อตีฟูเรื่องนี้ให้มันใหญ่ขึ้นทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงนะส่วนด้านฝ่ายชายที่เขาบอกกันว่าฝ่ายชายก็จะลอยตัวตามเดิมเหมือนเดิมจริงไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะจริงๆฝ่ายชายมีการออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะบอกว่าเรื่องมันเริ่มจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วผมน่าจะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างโดยอยากจะพูดตรงนี้เลยนะครับว่าวันนั้นผมกับเบียร์ไม่ได้มีอะไรเกินเลยแน่นอนแต่มันก็ทำให้ชาวเน็ตยิ่งแบบเอออยู่กับผู้หญิงคนอื่นสองต่อสองหลังจากแฟนตัวเองเข้านอนนี่มันไม่เกินเลยแบบใดอะวันนั้นไม่มีอะไรเกินเลยกันแล้ววันอื่นคืออะไรเอ่ยชาวเน็ตเขาก็มีการรณรงค์กันค่ะว่าให้ด่าฝ่ายชายเท่าที่ด่าเบียร์ด้วยได้ไหมเพราะคุณเบียร์เนี่ยโดนเป็นสนามอารมณ์บ่อยมากจริงๆโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงด้วยกันแล้วจริงๆฝ่ายชายอะก็ไม่ได้ออกมารับผิดชอบอะไรด้วยก็ออกมาโพสต์แค่นี้แล้วก็หายไปละจบสุดท้ายเป็นดราม่าระหว่างคุณเบียร์กับเพจโรสนะคะคือเพจแรกที่เอาเรื่องเมาส์มอยของคุณเบียร์มาโพสต์เนี่ยเขาชื่อว่าเพจเจ้าคุณโรสเพนีวงศ์วชิรพักษ์ หรือขอเรียกสั้นๆว่าเพจคุณโรสก็แล้วกันนะคะ เพจคุณโรสเนี่ยเขาได้มีการพูดถึงข่าวนี้มาตลอดตั้งแต่หลังเกิดเรื่องอย่างเช่น เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ข้ามคืน ยี่สิบเจ็ด ที่ปราสาทราชวังแห่งหนึ่ง ปกติปาร์ตี้จะชวนเพื่อนมาคอนโด แต่แมตช์ที่เกิดเรื่องเจ้าชายเขาชวนหญิงขายถั่วและเพื่อนฝั่งผู้ชายมากันหมด น่าแปลกที่เขาเพิ่งเจอฝั่งผู้หญิงขายถั่วแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นทำไมถึงชวนกันส่วนตัว ปกติจะชวนกันหลายๆคนเป็นกลุ่มของเจ้าชายและเจ้าหญิง แต่ครั้งนี้กลุ่มก็แปลกๆก็งงๆว่าทำไมไม่ชวนพวกเขา เพราะอะไรเหรอ แต่งานฉลองวันคริสต์มาสก็สนุกสนาน ตกดึกเจ้าหญิงก็ไปนอนหลับในห้องไม่รู้เรื่อง พอดึกมากๆเจ้าหญิงสะดุ้งตื่นมางงๆ เดินมาตรงโซฟาห้องรับแขกเจอโป๊ะ เจ้าชายกำลังจูบนัวกับหญิงขายถั่วข้างถนนคนนั้น วงเล็บยังไม่ถึงขั้นมีอะไรกัน ถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะเจอตอกสดๆ เจ้าหญิงอึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและงงมาก เห็นเจ้าชายจูบนัวหญิงขายถั่วข้างถนนอย่างเมามัน หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเจ้าชายก็ได้บอกกับเจ้าหญิงว่าได้หมดรักเจ้าหญิงแล้วจริงๆ เจ้าหญิงก็ได้แค่ทำใจและตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับเจ้าชายในคืนนั้น หลังจากนั้นต่อมาทั้งเจ้าชายและหญิงขายถั่วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช้ชีวิตด้วยกันตามปกติ เจ้าหญิงได้แต่เสียใจและขอให้บาปทั้งหมด ขอให้พระเจ้าเล็งเห็นและอวยพรให้พวกเขาทั้งคู่จบบริบูรณ์ หรือจะเป็นโพสต์ที่บอกว่า รอบนี้บทของเองมันไม่ใช่บทเหยื่ออดีมันกลายเป็นบททำให้เองซะงั้นเล่นบทเหยื่อมาเยอะแล้ว พระเจ้าท่านต้องเช็คบิลย้อนหลังอดีจากนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์คุณเบียร์อย่างดุเดือดในกรณีที่คุณเบียร์เนี่ยไปแอบแซบกับแฟนของคนอื่น หรือไปวางตัวไม่เหมาะสมกับแฟนของคนอื่นอะไรประมาณนั้นค่ะ ตอนที่คุณเบียร์เอาคลิปลงเพจตัวเองที่โทรหาคุณแอนน่ะคลิปนั้นเนี่ยเพจคุณโรสก็ไปคอมเมนต์ด้วยนะคะ บอกว่าจะแฟร์ได้ไงอ่ะเบียร์เองไปอยู่กับผัวเขาสองต่อสองตอนมันหลับมันไม่แฟร์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจ้ารอแต่พระเจ้าเมื่อไหร่จะได้ด่าคนแบบเองล่ะคุณเบียร์ก็ตอบกลับไปว่ามาอยู่ด้วยกันหรอหรือไปเอามาจากเอ็กคะอีโรสคุณเป็นใครก่อนเปิดหน้ามาก่อนค่ะก็เป็นข้ออ้างของพวกเพจอวตารทั่วไปแหละวันๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครเที่ยวหาเรื่องชาวบ้านไปปั่นพวกคุณคิดว่ามันถูกต้องสูงส่งมากสินะแล้วก็ภูมิใจกับการได้ทำลายคนอื่นก็ปะดะฉะอะไรกันประมาณนั้นค่ะคุณเบียร์ก็ได้มีการแคปความเห็นพวกนี้ไปลงใน ไอ จี Story ของตัวเองด้วยเหมือนกันและในคืนวันนั้นวันที่สามสิบวันเดียวกันกับที่คุณเบียร์ไปปะฉะด่ากับทางเพจอะคุณเบียร์ได้ไปร้องเพลงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็มีการพูดถึงดราม่านี้นะคะดราม่าอีกแล้วเบียร์อีกแล้วเบียร์อีกแล้วแต่เบียร์ที่พูดอะอยู่ตรงนี้คุณโรสอะอยู่ไหนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการกุเรื่องให้คนอื่นดูแย่แล้วเอาไปสร้าง engagement ให้กับเพจของตัวเองมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจยังไงไม่รู้ว่าเป็นฮีโร่หรือว่ายังไงเหมือนกันล่าสุดค่ะวันนี้ทางเพจโรสเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าเรื่องนี้ตนผิดเต็มๆพอโพสแรกใส่ไข่เยอะไปหน่อยจนทำเรื่องเลยเถิดคนด่าเบียร์เยอะมากคมๆส่วนโพสต์ที่สองโรสได้ข้อเท็จจริงเลยแก้ไขว่ามันไม่ได้ดันทุลังถึงขั้นมีอะไรกันก็ยังลงไปว่ามันไม่มีอะไรกันสรุปเรื่องนี้อีโรสขอโทษค่ะจบแล้วยอมรับแล้วขอโทษค่ะแหล่งข่าวบอกมาแบบไหนโรสก็โพสต์แบบนั้นแล้วคนที่ให้ข่าวมาก็ใช่ว่าจะเชื่อไม่ได้ สรุปว่าขอโทษเรื่องที่โพสต์ว่ามีอะไรกันอย่างเดียวแต่เรื่องอื่นยังไม่จบให้ไปตามกันต่อนะคะง่ายๆก็คือวันนี้ทางเพจออกมาโพสต์บอกว่าเออโพสต์แรกที่บอกว่าคุณเบียร์มีอะไรกับแฟนคนอื่นอะไม่จริงนะไม่ได้ถึงขั้นมีอะไรกันขอโทษที่บอกว่ามีอะไรกันแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยยังคงมั่นใจว่าเป็นเรื่องจริงต่อไปแน่นอนว่าโพสต์แบบนี้ก็ต้องโดนด่าอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมีหลายคนที่เชื่อเพจคุณโรสแล้วก็เข้าใจผิดว่าคุณเบียร์ไปมีอะไรกับแฟนคนอื่นไปแล้วและยิ่งคุณแอนออกมาเฉลยเรื่องราวทั้งหมดว่าจริงๆเธอไม่ได้เห็นคุณเบียร์ทำอะไรกับแฟนตัวเองมากมายอย่างที่ในเพจเขียนนะคนก็เริ่มหันมาด่าเพจคุณโรสด้วยเช่นกันค่ะว่าปั่นข่าวมั่วหลายๆคนเนี่ยก็เชียร์ที่จะให้คุณเบียร์ฟ้องเพจนี้นะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นสรุปเรื่องราวดราม่าส่งท้ายปีนะคะใครมีความเห็นยังไงกันบ้างใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะและเหมือนเดิมค่ะใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะลาไปก่อนปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเจอกันใหม่ใน สองพันยี่สิบสี่ ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย